สวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Lagoon Lounge ep ที่สี่ กับผม PP_Sannel คือก่อนที่จะเริ่มคลิปนั้น คืออยากจะฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า อยากจะให้ผมมาทำเกม Lagoon Lounge ต่อหรือว่ากลับไปทำเกมมา Night College ต่อ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมนั้นอยากดูเกมอะไรมาก ณ ตอนนี้นะ ถ้างั้นเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ ก็คือจากที่คลิปก่อนหน้านี้ จาก อี พี ที่แล้วที่ อ่า ตัวของโกนั้นได้เตือนเราว่าอย่าเข้าใกล้น้ำพุนั่นนะ เพราะว่าน้ำพุนั้นนะมีพิษ แต่เพราะเหตุใดกันเขาจึง โกจึงบอกเราอย่างนั้น ยังเป็นคงยังคงเป็นปริศนาอยู่นะตอนนี้นะ ก็เลยต่อจากช่วงนั้นเลยนะครับ บทที่สอง เหตุการณ์ประหลาด ยามเช้า พอผมลงมาที่ห้องนั่งเล่นเพื่อหาน้ำกิน ก็พบกับเด็กชายหน้าไม่คุ้นคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ก่อนแล้ว คุโก้ หืม เด็กที่หน้าไม่คุ้น จะพากย์เสียงเด็กนะ จะพากย์ยังไงเลยเนี่ย อะ อรุณสวัสดิ์ฮะ คุโก้ซัง อือหือ เด็กชายที่ไม่รู้จักคนนั้นเรียกชื่อผม ใช่ เด็กชายที่ผมไม่รู้จัก หรือเคยเจอมาก่อนคนนั้นนั่นแหละ แต่พอดูดีๆแล้ว ขนสีฟ้ากับขนสีขาวนั้นดูคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใช่แล้ว โซสึเกะ เหมือนโซสึเกะเลย หรือว่าเด็กคนนี้จะเป็น โซสึเกะ นายตัวหดลงซะแล้วสินะ หดเล็กลงซะแล้วสินะ ไม่คิดเลยว่าโคมจะแตกเร็วขนาดนี้ <laughs> อู้ นายน่ารักขึ้นขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย น่ารักอะไรกัน ไม่จริงหรอกฮะ จริงๆนะ น่ารัก น่ารัก น่ารักกว่าโซสึเกะจอมหงุดหงิดแบบทุกทีเลยแหละ คุ คุโก้ซัง นี่พวกนาย อย่าเล่นอะไรชวนขนลุกแต่เช้าสิ <laughs> อะ โซสึเกะตัวปลอม โซสึเกะตัวปลอม ใครเป็นตัวปลอมกัน อ่ะ ออกมาแล้ว ตอนเช้าๆฉันอารมณ์ไม่ ดีพอจะมาเย้าหยอกไร้สาระด้วยหรอกนะ ทั้งที่ตอนกลางคืนก็บ่นว่าไม่มีอารมณ์เหมือนกันแท้ๆ เสีย นายทักทาย พี่เขาเรียบร้อยหรือยัง ก็เมื่อกี้ไง การทักทายของผม อืมอืมอืม อืม เธอคือเซยะคุงที่เป็นน้องชายเองเหรอ สมกับเป็นพี่น้องกันหน้าตาคล้ายกันเลย แต่ว่าเราไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันหรอกนะฮะ หืม ยังไง อ้าว งั้นเหรอ โทษ ขอโทษทีนะ เดี๋ยวเถอะ อย่าพูดอะไรแปลกๆสิ เราเป็นพี่น้องกันของแท้แน่นอน แต่ก็ฟันธงไม่ได้จนกว่าจะยืนยันให้แน่ใจไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ตรวจสอบดีเอสักหน่อย น้องก็น้องนะ ทำไมปากแซบอย่างนี้ เงียบไปเลยเซยะ ดดูเหมือนนิสัยไม่เหมือนกันแฮะ ว่าแต่คูโก้ นายจะเอาอาหารเช้าไหม อืม ไม่ละ เดี๋ยวฉันจะต้องไป ที่ร้านแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าไม่กินอะไรเลย เดี๋ยวจะหิวเอานะ เดี๋ยวฉันไปหาอะไรรองท้องที่ร้านเอา ได้ยินว่าคุโก้ซังทำงานที่เล้าหรอฮะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานอะนะ อ๋อ งี้นี่เอง แบบนี้เดี๋ยวต้องแวะไปเที่ยวหน่อยแล้ว อย่าดีกว่า จะเกะกะเปล่าๆ เกะกะเปล่าๆ ใจร้าย ว่าน้องแท้ เออ ใจร้าย <chuckles> เดี๋ยว ขอใหม่ขอใหม่ ใจร้าย ว่าน้องชายแท้ๆว่าเกะกะได้ยังไง นายเนี่ยนะ เกะกะอะไรกัน ไม่หรอก ถ้าเกิดเธอแวะมาฉันเองก็ดีใจนะ เหรอฮะ งั้นไม่ไปดีกว่า อ้าว น้อง เอายังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะ พี่ชายจ๋า เราไปเล่นเกมกันเถอะ อืม เอ่อ นายก็พยายามเข้านะคูโก้ อะ อืม <chuckles> ไม่เข้าใจเลยแฮะ ว่าเด็กเขาคิดอะไรกันอยู่ แน่ ที่ Lagoon Lounge หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาเที่ยงวันมา ลูกค้าเริ่มบางตาลง ผมกับยูจิโร่คุงกำลังคุยกันเรื่อยเปื่อย ระหว่างนั้นเองก็มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน มีเด็กสาวเดินเข้ามา อ๋อขอพากย์เสียงผู้หญิงนะ หนึ่ง สอง สาม ยะโฮ ยูจัง อะ เธอมาอีกแล้วเหรอ หืม คนรู้จักเหรอ อืม เธอเป็นผู้จัดการทีมเบสบอลสมัยผมยังอยู่ชมรม อายุเท่ากับผม ชื่อโมริคาวะ ยูริครับ เอ๋ ยูริเหรอ ชื่อแปลกจังแฮะ ชื่อแปลกเหรอ ฉันมักจะโดนหาว่าซื่อเหมือนเด็กผู้ชายอยู่บ่อยๆ ไม่ถือหรอกค่ะ อ๋อ เป็นได้ทั้งสองอย่างนี้เอง แล้วคุณล่ะ เป็นใครคะ แฟนของยูจังเหรอ เดี๋ยวนะ น้องมาก็พูดอย่างนี้เลยเหรอ อย่าพูดจาแปลกๆกับคนที่เพิ่งเคยจ้า เคยเจอหน้ากันสิ นั่นสิยูจิโร่ตอบเธอไปเลย ฉันชื่อคุโกะมาทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้น่ะ อ๋อ งั้นเหรอคะ ยังไงก็ขอ ยังไงก็ฝากดูแลยูจังด้วยนะคะ ฝากที่ ฝ่ายที่ถูกดูแลน่ะ คือทางฉันต่างหากล่ะ เฮ้ ยูจังดูแลคนอื่นเป็นด้วยเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ เขาสอนพวกวิธีโยนผ้าเช็ดมือแบบมืออาชีพให้คุณหรือเปล่าคะ หืม เดี๋ยวนะ เป็นอะไรล่ะเนี่ย กลายเป็นเรื่องของเบสบอลไปซะแล้ว คิดว่าฉันเป็นใครกันล่ะนั่น ไม่เอาน่า ก็อดีตเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญแสนสำคัญยังไงล่ะ นี่นี่ เท่าที่ฉันเห็น ดูเหมือนเธอจะว่างอยู่นะ ยังไงก็ช่วยใส่ใจลูกค้าอย่างฉันหน่อยได้ไหม เสียใจด้วยนะ เผอิญฉันไม่ว่างนะ แต่ฉันเห็นเธอคุยจ้อมาตั้งแต่อยู่นอกร้านแล้วนะ อืม <chuckles> ยูริจังจะทานอะไรหน่อยไหม คุโก้ซังคะ ถ้าเป็นไปได้อย่าเรียกฉันว่าจังเลยค่ะ เธอไม่ชอบถูกเรียกว่าจังหรอกเหรอ ถ้าพูดตรงๆก็ไม่ชอบค่ะ จะดีกว่าเลยถ้าหากคุณเรียกฉันว่าแค่ยูริเฉยๆ อันนี้ผมแต่งนะคะ <chuckles> จะดีมากเลยถ้าคุณเรียกฉันด้วยชื่อต้นเฉยๆ <chuckles> อีกอย่าง ฉันรู้สึกว่าถ้าเรียกชื่อต้นเฉยๆ เราจะเข้าหากันได้เร็วกว่าน่ะค่ะ ก็อาจจะจริงของเธอนะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นเครื่องหมายของการกระชับความสัมพันธ์ ฉันจะเล่าความลับอย่างหนึ่งให้ฟัง เดี๋ยว มาก็เปิดการเล่าความลับเหรอคุณเธอ เหตุอะ <chuckles> เหตุผลอะไรของเธอและนั่นใช่สิคูโก้ก็คิดเหมือนกันเลย จากการสำรวจของฉันพบว่าการแฉความลับกันเป็นการสร้างความรู้สึกใกล้ชิดที่ดีที่สุดเลยค่ะ รู้จุดอ่อนของ หือ รู้จุดอ่อนของยูจัง เอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยว ทำไมต้องเป็นยูจุดอ่อนของยูจังล่ะนั่น เฮ้ย ทำไมเป็นฉันล่ะ ก็ฉันมีความลับแบบนั้นซะที่ไหนกันล่ะ น่า เก็บเอาไว้มันทรมานเปล่าๆใช่ไหมล่ะ หืม ถ้างั้นต่อให้ฉันพูดอะไรที่นี่ณตอนนี้ เธอก็คงไม่ปริปากบ่นงั้นสินะ ทั้งเรื่องที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ตอนมสองเอย ทั้งเรื่องที่เรียกรถพยาบาลมาตอนมสี่เอย <chuckles> ขอโทษค่ะ นั่นไงล่ะ โดนจูเจโร่ตอบกลับเป็นไร <chuckles> แย่ละสิเจ็บหนักละสิคุณเธอ ถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว สองคนนี้รู้เรื่องของกันและกันเยอะจังเลยแฮะ ทั้งสองคนเนี่ย คะ คบกันอยู่เหรอ มะ ไม่ได้คบกันสักหน่อยครับ น่าเสียดายเนาะ ไม่น่าเสียดายสักหน่อย อย่าพูดอะไรห่างเหินแบบนั้นสิ โธ่ ไม่รู้เหรอ แต่ว่าดูยังไงก็เหมือนคบกันอยู่เลยนะ โก้นี่นายก็สงสัยแบบนี้จริงๆเหรอ ไม่ใช่ครับ แค่เห็นชายหญิงจูจีกันนิดหน่อยก็นึกว่าเขาเป็นแฟนกัน ระวังคนอื่นเขาจะคิดว่าคุณยังซิงอยู่นะคะ คุโก้ซัง น้องก็ตอบแบบปากแซบมาก เยอะ งั้นฉันจะระวังนะ พอคำว่าซิงออกมาจากปากเด็กผู้หญิงแล้ว ผมก็รู้สึกตกใจแปลกๆแฮะ เฮ้ย พวกนาย อย่ามัวแต่อู้สิ รีบทำงานเข้า เสียงตวาดของโกดังออกมาจากในครัว ผมคิดว่าการที่ผู้จัดการร้านตวาดเสียงดังแบบนี้มันไม่ได้ มันก็ไม่ค่อยดีต่อร้านสักเท่าไหร่หรอก แต่ในเมื่อเจ้าตัวแบกรับทุกอย่างเอาไว้เอง ผมก็ว่าอะไรเขาไม่ได้ อยู่เงียบๆไว้ล่ะยูริ จะพยายามนะ แต่อย่าคาดหวังนักล่ะ ยูจิโร่คุงทำหน้าเอือมระอาพร้อมกับเดินไปรับอาหารมาเสิร์ฟ ส่วนผมลองถามเรื่องที่ยังคาใจอยู่กับ ยูริดู จุดอ่อนของยูจิโร่คุงเนี่ยคืออะไรงั้นเหรอ กูโก้นายก็ไปสนใจเรื่องของคนอื่นขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ คุณเนี่ย เก็บทุกเม็ดกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นความรักค่ะ บอกไม่ได้เหรอ เขาห้ามไว้น่ะค่ะ ทางนั้นเองก็กุมจุดอ่อนของฉันเอาไว้เหมือนกัน งั้นเหรอ น่าเสียดายเนาะ คุณสนใจยูจังอยู่เหรอคะ นี่เธอยังจะถามต่ออีกเหรอ อืม ก็นิดหน่อยน่ะ ถ้างั้น ไว้เราหาเวลาว่างมาคุยกันสองคนนะคะ เรื่องความลับน่ะช่างมันเถอะ ไว้ฉันจะเล่าเรื่องขำๆของยูจังสมัยก่อนให้ฟัง ขอบใจนะยูริ แต่ว่าถ้าเกิดพูดเลยเถิดเกินไประวังเธอจะเสียใจภายหลังเอานะ งั้นเปลี่ยนเรื่องไปเป็นเรื่องไร้สาระดีกว่าค่ะ ผมรับออเดอร์จากเด็กหญิงที่กระปรี้กระเปร่าอย่างเธอแล้วกลับไปทำงานต่อ ดูเธอจะคล้ายกับเซยะคุงยังไงก็ไม่รู้แฮะ ไม่แปลกหรอก ประหลาดเหมือนกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้ อ่า เป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ PP_Sannel ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ